แม่ตอบว่า เขาเป็นลูกชายที่อุ้มท้องมา10 เดือน เลี้ยงดูมาเต็มที่ ท้าวสักกะจึงถามต่อว่า เพราะเหตุใดจึงไม่ร้องไห้ แม่จึงตอบว่า ลูกไม่ได้มาเพราะเราขอร้องให้มา และก็ไม่ได้จากไปเพราะเราสั่งให้ไป เขามาเองและก็จากไปเอง การร้องไห้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร จากนั้นท้าวสักกะจึงถามน้องสาวของผู้ตาย น้องสาวตอบว่า เขาเป็นพี่ชาย ท้าวสักกะจึงถามว่าเหตุใดไม่ร้องไห้ เพราะโดยธรรมดาแล้วน้องสาวย่อมรักพี่ชาย แต่น้องสาวก็ตอบว่า หากมัวแต่ร้องไห้ ตัวเองก็จะเศร้าและผายผอมลง ญาติมิตรที่เห็นก็จะยิ่งเศร้าไปด้วย พี่ชายตายแล้วก็ไม่ได้รับรู้อะไรอีกแล้ว จะไปร้องไห้ให้เขาทำไม จากนั้นท้าวสักกะจึงถามภรรยาของผู้ตายว่า เขาเป็นอะไรกับเธอ ภรรยาตอบว่า เขาเป็นสามี ท้าวสักกะจึงกล่าวว่า ธรรมดาหญิงที่สามีตายมักจะเสียใจ เพราะกลายเป็นม่ายไม่มีที่พึ่ง แต่หญิงคนนั้นก็ตอบว่า การร้องไห้ถึงคนตาย ก็เหมือนกับเด็กที่นั่งอยู่บนตักแม่ แล้วร้องไห้อยากได้พระจันทร์ มันไม่มีทางเป็นไปได้ สามีของเธอก็ตายไปแล้ว จะไปร้องไห้ให้เขาเพื่ออะไร เขาไม่มีทางกลับมาได้อีกแล้ว สุดท้ายท้าวสักกะก็ถามทาสีว่า เขาเป็นอะไรกับเจ้า